ของใครเอ่ยของใคร
25พี่กุ้ง
พี่กุ้งพี่กุ้งพี่กุ้งอยู่ไหน พี่กุ้งมาส่งมอบด่วนเร็ว อ้าวจับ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  เบอร์อะไรเบอร์อะไร
27
27ของใครเอ่ย ของกาหลง กาหลงอยู่ไหนเอ่ย กาหลง ส่งมอบ ให้กุ้ง โชคดีปีใหม่ เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์17เบอร์17ของใคร อาร์ม ของอาร์มอาร์มอยู่ไหนโออาร์มอยู่นี่ได้ของกันเองนี่หว่าเฮ้ย <laughs> เอาแล้ววะ บ้านแตกกว่านี้แหละ ให้อาให้อาลูก อาร์มจับอาร์มจับ
เบอร์หนึ่งเนี่ยไม่ต้องเลย
เบอร์อะไรเบอร์5
ของแม่
ของแมม ของโอ้ยเอา จับแทนพี่หนึ่งจับแทน เบอร์อะไร
พี่เอ็ม
พี่เอ็มพี่เอ็มเอ็มเอ็มมาส่งมอบแล้ว
โอ้เหมือนไม่โดนจ้าเหมือนไม่โดน
ของใครอ๋อ จับ
ล่วง
ของพี่เนย
พี่เนย
ของพี่เนยพี่เนยพี่เนยมา ส่งมอบโอ้โหเอ็มมึงได้ของดีแล้วมึงงานเนี้ย
23
23ของใคร
ของพี่อ้อม
ของใครของอ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำ
อ้ามจะได้ของกูนะอ้าม
ของใครของใคร
เบอร์4
เบอร์4ของใครเอ่ย ของน้องภูมิของน้องภูมิได้ของน้องภูมิไปโอ้ย
จับแทน
อะไรวะเฮ้ยมึงระวังไว้ระเบิดด้วยมึงอย่าเขย่า
20ของแม็ก
ของแม็กของแม็กของแม็กเบอร์20แม็กอยู่ไหนแม็ก มาส่งมอบแล้ว
ใครอ่ะ อ๋อแม่ให้พี่หนึ่งอ่ะให้
ให้ทำน้ำตา
เฮ้ยโอ้โหเสียดายโอ้โห ของดีมากเลยอ่ะโอ้โหเสียดายของ
เอิร์ธวางไว้
กาแฟ อ้าวไม่เชื่อ
ไม่ใช่กาแฟ
มาเลยอ่ะ
เบอร์
แม็กจะได้ของใคร
10
เบอร์ 10ของใคร
กาก้า
กาก้ากาก้าอยู่ไหนอ้าวโอ้ยไอ้ก้ากองใหญ่ด้วยมึงเอ้ย โอ้โหอะไรวะน่ะ
26
26ของใคร
แอม
แอมคนไหนแอมลูกตามาด
โยกระตึก
แอมได้ของตาของใครของ
คนสุดท้ายก็ต้องรอเขาครับ
กาก้าได้ของแอมเหรอ แอมได้ของใคร
21
21ของใคร
แดง แดงแดง
แจง
นางแจงนะฮะ
อ๋อได้ของพี่แจงเอาไปเลย
ว่าแล้วน้องเขาดีนะกองใหญ่กองใหญ่ 14
เอาพี่แจง เอ๊เบอร์ 1ไม่ยอมออกสักที
แล้วหนูได้เบอร์หนึ่ง
ของใครของเฟิร์สอยู่ไหนเฟิร์สอยู่ไหน เฟิร์สมาอีแม่มึงมา ได้ของน้องมึงได้ของน้องแจงไปมึงเอ้ยเบียร์M100 3 ขวด
ได้แก้วไป5 บาท ได้รู้แล้วหนู เบอร์หนึ่ง
ของใครเอ่ย
เบอร์ 4
เบอร์ 1
เบอร์ 28
28ของใคร
หายแล้วได้กันเองนี่สีเขียวได้ของไอ้เฟิร์นเปลี่ยนได้ไหมพี่กับน้องได้กันเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยน
อ่ะเปลี่ยนเอาใหม่พี่น้องได้กันเองเอาใหม่
พี่น้องแม่
ไก่เฟิร์สก็นี่ของเฟิร์สลูกของ ขอจกมั่งได้ไหม
เดี๋ยวยังไม่ถึงคิว
เผื่อได้เบอร์หนึ่งขึ้นมา
เพี้ยงเบอร์หนึ่ง
แกะเลยแกะเลยประจานเลยแกะเลยรู้จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไร เฮ้ย
ออกกินไอ้ออกกิน
เบอร์ 1เบอร์ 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 1มอบส่งมอบโอเค
อะไรอ่ะขอบคุณครับ อะไรอ่ะ ไปฝาก อะไรพี่หนึ่ง
อะไรพี่หนึ่ง
อะไร
18
18ของใคร
การ์ตูน
การ์ตูนของใครใครชื่อการ์ตูน
อะไรพี่หนึ่งของฉันเองอะไร
เอาคนนี้เหรออ่ะมอบให้ใคร มอบ
มองให้ป๋า
แล้ว
ของตาตายังไม่ออกนะ เบอร์ 3โดนโอ้โหพี่โดนพูดจริงด้วย
มอบให้น้องตระกูล
เอาไม่ต้องบอกแล้วรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว
แล้วรางวัลที่หนึ่งอะไรพวกเราเหรอ
แกะเลยแกะเลยจะได้รู้
ตา
ตาต่างมา ของใครว่ากล่องใหญ่จัง
ของตาต่าง
ได้ของใครอ่ะอ๋อได้ของตาต่างโอ้โหกล่องเบลเลอร์เลย เอาละไอ้ดน
ได้เหมือนกู
มึงได้รถเบนซ์
ขนมอ่ะเอ้า ต้องจับเนี่ย
19
19ของใคร
โอน
ของอ้นอ้นอยู่ไหนอ้น อ้นอ้นอ้นมาส่งมอบหน่อยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อ๋อ
ลูกโป่งออมสินหายไปไหนอันหนึ่งอ่ะ ให้อ้นไปแล้วอ้นไปไง
อ้นจับยัง
ได้ตัง อ้นตัง ให้ตัง28เฟิร์ส
เฟิร์ส
มาพี่โดนมานี่น้ำโมเราให้ อย่าลูกโป่งนะ เหลือฉลากใบเดียว
เหลือใบเดียวเหลือใบเดียวก็ได้ของใครอ่ะ
น้ำโม น้ำโมได้น้ำโมได้ของ เอาตังค์ไป100มานี่ก่อน ของใครอ่ะน้ำโมใคร
นโมให้ เดี๋ยวนโมนี่นโมเลือกเอากองเนี้ยหนึ่งอันนโมเลือกเอา
ตอนนี้เหรอ
เอาอันเดียวนะเอาอันไหน เลือกเอาอันไหน
เลือกผิดชีวิต
เลือกผิดชีวิตดับเอาเลือกเอาอันเดียวเลือกเอา อันใหญ่ใช่ไหมอันใหญ่เอาไป
ของอาจารย์เล่นเกมตา อ้าวทำไม
คุณเพื่อนคุณตกบ้างอ่ะ
ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่
ก็มึงไม่ห่อมา
โอ้